สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องฝ้ายกันอีกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำรูปให้เพื่อนกันไม่รู้ว่าจะออกมาตลกหรือว่าสวยนะ มาลุ้นกันเลยอย่างแรกเราก็จะมาทำเส้นก่อนเลย มาตัดเส้นก่อนนะ เราก็จะเริ่มจากโครงหน้าก่อนเลย อุ้ยเบี้ยว นี่นะก็จะประมาณนี้ นี่ แล้วก็ทรงผม ก็วาดตามรอยเส้นเลย ไม่มีอะไรมาก ก็ตัดผมกันต่อ ต่อไปก็ตัดคอนะทุกคน ก็ทำผมเอ้ยไม่ใช่ทำคอดิ มาเดี๋ยวขอตัดเส้นกันก่อน ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เราลากเส้น ก็คือปาเวลาไปเป็นชั่วโมงมากคือ มา ต่อไปก็จะมาแบบ เริ่มขั้นตอนลงสีกันเลยเนาะ เดี๋ยวขอหาสีที่คล้ายชุดนักเรียนที่สุดละกัน แป๊บนึงนะคุณขอหาก่อนละกัน มาทุกคนเจอแล้วมา เริ่มลงสีกันเลย โอ้โหมันเทาไปอ่ะ ทำไมตอนนี้มันไม่ทำไมตอน เป็นแบบนี้มันไม่ค่อยเทาอ่ะเอาใหม่ก่อน หาใหม่แป๊บ มาทุกคน หลังจากที่ใช้เวลาหาไปนานมาก ตอนนี้เราก็เจอแล้ว นี่ มันจะอ่อน ไม่นานหรอกประมาณ 2-3 นาทีแหละ แต่รู้สึกว่ามันนาน เราก็จะมาเริ่มลงตรงนี้กันเลย ปึ๊บ เอา บางแถบเลย เอาตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ทำการเอาสีแปะลงไปเลย นี่ประมาณนี้ เฮ้ย ทำไมตรงนี้สีดำหายอ่ะ อุ้ย โห ใหญ่มาก มาสีนี้ใหม่ ทำการเอาสีนี้ลงไปเลย ประมาณนี้ ต่อไป หาสีโบก่อนนะ สีโบ โอ้ยไม่ใช่กดตรงนี้ดิ สีโบใช่ไหม สีมันออกจะเข้มๆหน่อย สีมันก็จะออกเข้มๆ อันนี้เราก็คือแบบ หาสีที่ให้มันคล้ายรูปได้มากที่สุดนะ ก็คือสีเนี้ย มันคล้ายเหรอ แป๊บหนึ่ง ขอไปหาใหม่ก่อนดีกว่า มันต้องออกสีน้ำเงินดิ ประมาณนี้แล้วก็ ขึ้นไป นี่สีนี้ต่างหากหรือเปล่า สีนี้แหละ เริ่มลงสีเลย ปึ๊บ เดี๋ยวทำลายก่อน ไปดูรูปก่อนว่าลายมันเป็นยังไง โอเค เราไปดูลายมาแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ ทั้งสองข้างมันมีตรงกลางเป็นอย่างนี้ ทำเหมือนเดิมเลย นี่ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปผม เดี๋ยวหาผมก่อนนะ สีผมนี่ก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆปะ เดี๋ยวขอไปดูรูปก่อน โอเคไปได้สีมาแล้ว สีมันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่มาลงสีกันเลย ปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวไปเอาสีผิวที่คล้ายๆหน่อยละกัน แต่ว่าไม่ได้เหมือนเป๊ะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบยังไงเดี๋ยวไม่รู้อะ ไปได้มาแล้ว ลงเลย ลงเลย อุ้ยรู้สึกว่ามันดำไปปะเอ้ยมันกำลังพอดีแหละ มา เก็บขอบขอบกันก่อน มา ปึ๊บ มาประมาณนี้ มาทำตากันต่อเลย ตาก็จะเป็นสีขาว อุ้ย โอเคได้สีตาแล้ว ต่อไปมาทำสีข้างในลูกตากัน เดี๋ยวขอไปดูสีในภาพก่อน โอเคได้มาแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบสีน้ำตาลช็อกโกแลตหน่อยนะ ก็ลงเลย โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวมาทำพื้นหลังกันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวอย่าลืมทำคิ้ว คิ้วนี่รู้สึกว่าเหมือนจำได้ มันจะอ่อนๆหน่อย ประมาณนี้ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะทำแก้ม ให้มันดูชมพูชมพูหน่อย ชมพู เราจะมาแต่งหน้าด้วยไหม มันก็คือแต่งแบบมั่วๆซั่วๆ มั่วๆซั่วๆมาก แต่งไปก่อนเดี๋ยวก็สวยเอง มา เริ่มการเกลี่ย จะรอดปะเนี่ย ถ้ารอดก็คือต้อง ถ้าไม่รอดก็คือต้องทำใหม่ แต่งหน้านะทำใหม่ โอ้ยโดนตาก็ต้องทำใหม่ แป๊บนึงนะคน มาเรามาแต่งหน้ากันไหม อันนี้รอดแน่ๆ มาเริ่มกัน แต่งไปก่อนนะ ตรงไหนพลาดค่อยแต่งใหม่ มา เฮ้ย ตรงนี้ไม่พลาดว่ะ ตรงนี้ก็ไม่พลาด ลุ้นตรงนี้แหละ เพราะว่าลงเยอะมาก เฮ้ย มันไม่ต้องลงอะไรแล้วอะ คือมันไม่ต้องลงอะไรแล้วมันก็ได้แล้วอะ ดูดิ เฮ้ย โคตรน่ารักเลย ลุคนี้เหมาะมาก มา ต่อไป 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 แต่งมั่วๆไปก่อน ไม่รอดค่อยเอาใหม่ แต่งมั่วๆไปก่อน ไม่รอดค่อยเอาใหม่ แต่งมั่วๆไปก่อน ไม่รอดค่อยเอาใหม่ อันนี้ไม่น่ารอดว่ะ มันเทาเกิน สีอะมันดูเทา แต่อันนี้ทำไมมันไม่เทาอะ หลอกดาวนี่นา เหมือนรอยช้ำเลยอะ มันโดนทำร้ายร่างกายอะ ดูดิ ดูดิ ไม่เอาละ นี่คือผลของการแต่งมั่ว เฮ้ย เราต้องลงสีชมพูอีกรอบหนึ่ง นี่ นี่ สวยมากเลย นี่ เออ สวยมาก เฮ้ย นี่ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว เลิศมาก การแต่งหน้าคือน่ารักเกอร์ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันใหม่นะ คลิปหน้าจะเป็นรูปใครไปลุ้นกัน